สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั่วประเทศครับ ข่าวดีครับ จ้างปริญญาตรีทำงาน เงินเดือน 15,000 ครับ ตำบลละ2 คน ทั่วประเทศจ้าง 14,510 อัตรา ชมรายละเอียดครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้า ซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลนะครับ ได้โพสต์ข่าวนี้เมื่อ 1 กันยายน 2563 นะครับ ก็คือวันนี้นี่เองนะครับ เป็นโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการนะครับ ก็จ้างเดือนละ 15,000 ครับ เป็นการจ้างเหมาบริการนะครับ ตำบลละ 2 อัตรารวม 14,510 อัตราทั่วประเทศนะครับ เปิดรับสมัคร 1-15 กันยายน 63 ณ ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศครับ คุณสมบัติเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี นับถึงวันที่ 15 กันยายนนะครับ ไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับ วุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในทุกสาขา มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในตำบลไม่น้อยกว่า 6 เดือน จนถึงวันสิ้นสุดของการรับสมัครก็คือวันที่ 15 กันยายนนะครับ ก็คือมีชื่ออยู่ในตำบลที่จะทำงานนะครับ ที่สมัครงานนั้น ไม่น้อยกว่า 6 เดือนนับถึง 15 กันยายน 63 นะครับ เขาจะจ้างตำบลละ 2 คนนะครับ แต่ว่าเวลาติดต่อสมัครหน้าที่ว่าการอำเภอ ทุกอำเภอทั่วประเทศ ตามภูมิลำเนาตำบลที่ตัวเองอยู่นะครับ ลักษณะงานนะครับ เป็นงานด้านจัดเก็บข้อมูลในระดับพื้นที่ หมู่บ้านตำบลอำเภอนะครับ 2. ปฏิบัติงานด้านการบันทึกข้อมูล 3. ปฏิบัติงานด้านการประสานงาน 4. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายครับ เอกสารประกอบการรับสมัคร รูปถ่ายหน้าตรงขนาด1 คูณ 1.5 นิ้ว ถ่ายไว้ไม่เกิน 1 ปีจำนวน 1 รูปนะครับ สำเนาปริญญาบัตรและสำเนาระเบียนแสดงผลการศึกษาทรานสคริปต์นะครับ 1 แผ่นนะครับ อย่างละ 1 แผ่น สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 1 แผ่น สำเนาทะเบียนบ้าน 1 แผ่น ใบรับรองแพทย์นะครับ ออกไว้ไม่เกิน 1 เดือนนะครับ หลักฐานอื่นๆเช่นใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะครับ สำเนาเอกสารทุกฉบับให้รับรองสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อนะครับ ก็รายละเอียดอื่นๆสอบถามเพิ่มเติมได้ณที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศนะครับ เวลาสมัครก็สมัครที่อำเภอของตนเองนะครับ ท่านอยู่ตำบลไหนของอำเภอนั้นก็ไปสมัครณที่ว่าการของ อำเภอนั้น แล้วก็ต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลที่สมัครงานไม่น้อยกว่า6 เดือน นับจากวันที่ 15 กันยา ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ใครที่มีวุฒิปริญญาตรีนะครับ จบใหม่ก็ดีหรือจบมาปี 2 ปีแล้วแต่ยังไม่มีงานทำก็สมัครได้นะที่ว่าการอำเภอ 1-15 กันยายน 63 นะครับ ก็ขอย้ำนะครับ งานนี้จะมีการจ้าง 1 ปีนะครับ สำหรับใครที่มีงานทำอยู่แล้ว คิดว่าจะมีงานทำมั่นคงยาวนาน เช่นทำงานกับนายห้างบริษัทอื่นอยู่แล้วนี่ก็ไม่จำเป็นต้องมา เพราะถ้างานของท่านมั่นคงดีก็ทำต่อไป เพราะว่างานนี้ จ้าง1 ปีครับ ส่วนปีหน้าจะมีจ้างต่อหรือไม่ ก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆจ้าง1 ปีก็คือเริ่มจ้างตั้งแต่1 ตุลา 63 เขาจะรับสมัครตั้งแต่1 ถึง 15 กันยานะครับ พอได้ผู้ทำงานแล้วนี่ เริ่มทำงาน 1 ตุลา 63 ถึง 30 กันยายน 64 เงินเดือน 15,000 ครับรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมนะที่ว่าการอำเภอที่ตนเองอยู่นะครับ สวัสดีครับ